สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูบอนสีศิลาเพชรค่ะ นี่นะคะ ลักษณะบอนสีศิลาเพชรค่ะ ก็จะเป็นบอน ใบยาวนะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ เป็นบอนอที่มีลักษณะ ปลายใบแหลมนะคะ เส้นกระดูกก็จะออกเป็นสี นะคะ สีเปลือกมังคุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีรอยหยักระหว่างหูเนี่ยนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะหยักชิดติดสะดือนะคะ ก็เลยจัดว่าเป็นบอนใบยาวนะคะสำหรับบอนสีศิลาเพชรนะคะ ลักษณะลำต้นนะคะ ก็จะออกเป็นสีเปลือกมังคุดหรือว่าสีดำนั่นเองนะคะ ก็เป็นบอนที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะ ลำต้นเขาออกจะออกเป็นสีดำนะคะ ก็บอนสีที่มีลักษณะลำต้นเป็นสีดำนะคะ จะมีความแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเพื่อนๆสำหรับบอนสีศิลาเพชรนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะป้าแต้ก็เลี้ยงแบบนอกตู้นะคะ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ก็แดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ก็มีความแข็งแรงดีนะคะ ก็ถ้าเป็นบอนหน้าร้อนก็ เราก็จะมี ที่รองน้ำนะคะ รองน้ำเขาไว้นะคะ จะได้มีความเย็นนะคะทำให้เขาไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แหนก็จะช่วยปรับสภาพน้ำนะคะ ปรับอุณหภูมิน้ำค่ะ ให้ มีลักษณะที่เย็นนะคะ ไม่ค่อยร้อนนะคะ ส่วนส่วนประโยชน์ของแหนนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีศิลาเพชรนะคะ สำหรับ ฟอร์มนี้นะคะก็ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะกำลังจะคลี่ใบ นะคะ กัดสีมาสวยเลยนะคะสำหรับบอนสีศิลาเพชรนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ บางใบก็จะมีการกัดด่างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ใบนี้กำลังจะทิ้งใบแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอากาศร้อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ บอนสีก็จะมีใบที่สวยนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สดใสมากเลยนะคะ สำหรับบอนสีศิลาเพชรนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ยังรับชมแล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะคะสำหรับคลิปบอนสีนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ